สรุปแล้วกับพยานี่ยังไงอะ
หมายความว่าไงพี่แซน
พี่มองออกนะเพราะว่าสายตาเราเนี่ยมันฟ้องมาก
Even she found out that. You just have to look into your eyes.
แค่ เพื่อนร่วมงาน
อืมแค่เพื่อนร่วมงาน
อืม
แต่พี่ใหญ่เขาก็บอกกับพี่เรื่อยๆนะว่าตอนอยู่ที่ศูนย์ฝึกเนี่ยพานจะเป็นห่วงเพื่อนที่ชื่อพยามากมากแบบมากเป็นพิเศษเลยบางทีเนี่ยก็อาจจะเกินเพื่อนด้วยซ้ำมั้ง
พี่แซนก็รู้ไม่ใช่หรอว่าผมไม่อยากรู้สึกแบบนั้นแล้ว
ทำไมอ่ะเป็นเพราะว่าพยาเขาเป็นผู้ชายเหรอ
Why? Love is love.
นี่ ดูคู่พี่เป็นตัวอย่างพี่กับพี่ใหญ่เนี่ยไม่ว่าใครจะพูดยังไงนะพี่ก็ไม่สนเลยมันก็เลยทำให้ไม่ว่าพี่ใหญ่จะติ๊งต้องหรือว่ากวน ประสาทพี่มากแค่
He's actually not.
ไหนนะ
He only is, behaves like that in front of you.
พี่ก็ยังรักพี่ใหญ่
มันไม่ใช่เพราะเหตุผลนั้นหรอกพี่แซน
โหชอบก็บอกว่าชอบ
Yeah.
รักเขาเนี่ยก็บอกว่ารักรู้สึกยังไงเนี่ยก็บอกกับภรรยาเขาไปสิแค่นี้เองไม่ต้องทำอะไรให้มัน ซับซ้ำซ้อน
Don't be like that typical main leads.
ซ้ำซาก พูดตรงๆไปเลย
You just sway your own uh, lane.
ผมไม่อยากให้คนที่ต้องมาอยู่ใกล้ผมต้องเป็นอันตรายอะ
แกอะเลิกโทษตัวเองได้แล้วที่พ่อแม่เสียเนี่ยก็เป็นเพราะอุบัติเหตุไม่เกี่ยวกับทานสักหน่อย
You can't take responsibility of others' death.
ถ้าเป็นจริงๆ นะ พี่กับพี่ใหญ่เนี่ยก็รู้สึกผูกพันกับแกเราสองคนก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
มันจะเกิดขึ้นกับคนที่ผมรัก
Nah.
และมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกอะพี่แซน
พี่ว่าแกอะกังวลแล้วก็คิดมากจนเกินไป
Even I think so.
พี่ว่านะสิ่งร้ายๆที่เกิดมาเนี่ยมันก็ควรที่จะหายไปจากแกได้แล้วอะใจปะ
อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะตั้งแต่เจอกับไอ้พญาเหมือนผมก็เห็นภาพลางสังหรณ์หรือภาพที่มันบอกอนาคต
So even we, your vision started after you met him.
บ่อยขึ้นเรื่อยๆอะ เหมือนกับว่าผมต้องถูกทำให้รู้เรื่องร้ายๆเกี่ยวกับมันเพื่อ
เพื่ออะไร
เพื่อปกป้องมัน
โอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกับโดนคำสาป
อืม
It looks like.
ผมก็คิดแบบนั้นแหละครับพี่แซน
Even I think so.
เหมือนมีใครบางคนต้องการให้ผมจะต้องเจอกับมัน เพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง
ป่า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 หยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว
They are getting well along.
วิญญาณของเธอทั้งสอง ต้องปกป้องทานด้วยนะ อย่าให้เกิดเรื่องไม่ดีกับเขาทั้งคู่
So even she knows about the whole picture.
เหมือนอย่างที่ หลวงพ่อเคย ทำนายไว้เลย
Are you not afraid? It's dark and you are sitting near the water again? Again the lady will come? Okay.
อ้าวเฮ้ยมึงยังไม่นอนเหรอวะ
I guess you are just flirting in front of water.
ใส แปลก ที่อยู่ง่าย
That's why she got angry and she's coming often.
แปลกใจอยู่ยากว่ะ
พับที่อยู่ง่าย พับใจอยู่ยากเว้ย
กูรู้ล้อเล่นกูแค่มานั่งคิดอะไรเพลินๆอ่ะ
So what did he say?
สงสัย
A new hut is easier to live than an old castle.
แปลกที่ อยู่ง่าย แปลกใจอยู่ยากว่ะ
พับที่อยู่ง่าย พับใจอยู่ยากเว้ย
Okay.
กูรู้ล้อเล่นกูแค่มานั่งคิดอะไรเพลินๆอ่ะ
What?
คิดว่า
ที่กูมาที่นี่อ่ะแล้วกูอยากรู้ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในตำราหนังสือหรือเหตุการณ์บั้งไฟพญานาคนั่น
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
มึงรู้ปะหนังเรื่องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดอ่ะกูดูวนไปวนมาหลายรอบมากเลยเว้ยและดูทุกเรื่องเกี่ยวกับพญานาคแต่ยิ่งกูดูมากขึ้นเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งทำให้กูรู้สึกคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้มากขึ้น
So maybe you are snake too, Naga.
แม่งโคตรประหลาดเลยจนกูเก็บไปฝันเป็นตุเป็นตะ
จนเก็บไปวาดในไดอารี่ของมึง แล้วก็คิดว่ากูหน้าเหมือนผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไง และกูรู้สึกแปลกทุกครั้งกับมึง โดยเฉพาะ เวลาได้อยู่ใกล้มึง
Don't look into each other's eyes.
เหมือนกับเราเคยเจอกันมาก่อนที่จะไป ฝึกที่ค่ายเหรอ
Here I'm melting.
ก่อนที่มึงจะช่วยกูตอนที่กูจมน้ำตอนเด็กอะ กูรู้สึกเหมือนว่ากูกับมึงเคยเจอกันเมื่อก่อนหน้านั้นมันนานมากๆแล้ว
มึงใช้มุกนี้จีบสาวที่ฝรั่งเศสใช่ปะ
In France?
เม็กซิโบกู กูไม่ได้ใช้มุกนี้จีบสาวอย่างเดียวเว้ย กูใช้มุกนี้เฉพาะคนที่กูถูกใจ
Why do you say thank you as a hit word? You use thank you while hitting on a girl?
แมลงกับพรุนไฟ มึงไปนอนได้แล้วป่ะ
You will jellyfish.
ที่ฝรั่งเศสก็ใช้วิธีนี้เป็นการบอกลาแล้วก็ทักทาย
They do one more thing too.
กูเข้าใจแล้ว ไปนอนได้ยัง
See, if you do like these things in front of water, that lady will get angry again. She'll come.
ส่วนเนี้ย
She'll say like, not on my watch.
เขาเรียกว่า Good Night Kiss กูไปนอนแล้ว
Now he won't get sleep now. So his parents. But they don't like their son-in-law. So I guess they want to say to stay away from Paya because you might get into danger. So you came back, or is it in Nong Khai? Okay, so the back is over now. It's time for the front cover.
รักเขาเนี่ยก็บอกว่ารัก รู้สึกยังไงเนี่ยก็บอกกับพญาเขาไปสิ
ผมไม่อยากให้คนที่ต้องมาอยู่ใกล้ผมต้องเป็นอันตรายอะ
แกอะเลิกโทษตัวเองได้แล้ว
Did he get a vision or he just got a sign or something from their parents that there's something danger going to happen?
อืม เฮ้ย ไอ้ธารตั้งแต่กลับมาจากหนองคายอ่ะกูโทร หามึงหลายรอบทำไมไม่รับวะ
So they came back from Nong Khai.
ก็ไม่ได้มีธุระอะไรสำคัญ กูเลยขี้เกียจรับ
นี่มึงพยายามหลบหน้ากูอยู่ใช่ปะ
ทำไมกูต้องหลบหน้ามึงด้วยวะ
Yeah.
อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงจะขวางกูทำไม อยากเจ็บตัวเหรอ
ใช่กูอยากเจ็บตัวกูอยากเจ็บมากเลยนี่คราวนี้มึงบอกกูได้ยังหลบ หน้ากูทำไม
What is this flirting?
กูไม่ได้หลบหน้ามึง
He said what he said.
โอเค งั้นเอางี้ถ้ากูต่อยชนะมึงได้เนี่ยมึงต้องยอมรับนะว่ามึงอะหลบหน้ากู
มึงคิดว่ามึงจะชนะกูได้เหรอ
So he is a power bottom.
ลองดูไหมล่ะจะล้มมึง ให้ดู
Why does they give me a, like KinnPorsche vibes? After KinnPorsche, I thought like I will never get uh, similar vibes like that, but they have like reached,
พร้อมปะ
ก็มาดิ
they even raised the bar.
One on one.
เจ็บเปล่า
K O.
ยอมกูได้ยัง กูจะนับแล้วนะ
Perfect knockout.
หนึ่ง
ไป ไอ้พญาปล่อยกู
สอง
เฮ้ย
สาม
อ่า
สี่ ห้า หก เจ็ด
เอ้ย
แปด
My B L mind has spoiled me a lot. It's actually very good scene, but still, why I'm looking it so
ต่อไปอ่ะ กูโทรหา
sensual?
มึงต้องรับเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เออ
น่ารักเหมือนกันนี่ว่า เราอะ
I stopped looking at things normally.
วันนี้พวกนายจะได้เจอกับหัวหน้าทีมหน่วยที่หนึ่งที่จะมาคอยดูแลและรับผิดชอบคดีร่วมกับพวกนาย
They came to the like a job now.
ทีมของเรามีหัวหน้าทีมเป็นผู้หญิงกับผู้ชายครับ พอดีเมื่อเช้าตอนผมมารายงานตัว เจอทีมหน่วยที่สามมีหัวหน้าทีมเป็นผู้หญิง อย่างเท่เลยครับ
พวกนายนี่ถือว่าเป็นทีมที่โชคดีนะที่ได้หัวหน้าทีมที่มีประสบการณ์ทำคดีจับผู้ร้ายมาไม่เคยพลาด
แสดงว่าต้องเป็นหน่วยที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
Who is she?
ใช่
He?
นั่นไง
Okay, he.
หัวหน้าพวกนายมาแล้ว
It's not Charlotte because they said doctor, or maybe doctor in an education way.
ทุกคนทำความเคารพสารวัตร
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน ผมพันตำรวจ ตรีอัคนีอัศวะไวยศูนย์หัวหน้าทีมพวกคุณ
They are not nice to meet you. Akane.
เฮียเต็มคาราเบลเลยว่ะ
ไม่เห็นผู้กอง สารวัตรจะบอกกันเลยนะครับ ว่าจะมาเป็นหัวหน้าพวกเรา
Why should I say that?
ถ้าผมบอกพวกคุณก่อน ผมก็ไม่ได้เห็นถึงความตั้งใจของพวกคุณ
So that was also a test.
ที่พูดไว้กับผมในวันที่ จบการฝึกอบรม
So that case was not real. He secretly kept the test and they has observed these five.
ผมยังจำคำพูดพวกคุณได้อยู่เลยนะ
And joined them in his team.
วันนั้นกูพูดเชี่ยไปบ้างวะ
You said a lot.
มึงด่าเขายับเลยใหญ่สัตว์เอ้ย
Hmm.
เอาละจำเอาไว้ให้ดีว่าที่นี่คือสนามจริงไม่ใช่แค่สนามฝึกทำงานกับผมมีกฎง่ายๆอยู่แค่สามข้อหนึ่งทีมเวิร์ก
Which he don't have.
ไม่มีการฉายเดี่ยวไม่มีการโซโล่หรือทำอะไรตามอำเภอใจเด็ดขาดสองคำสั่งของผู้บังคับบัญชาจะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดห้ามขัดขืนหรือถ้าใครไม่ปฏิบัติตามผมไล่ออกทันทีและข้อที่สามห้ามนำเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานเด็ดขาดและจำเอาไว้ด้วยว่าทุกครั้งที่ออกไปสืบคดีจะต้องไม่มีคำว่าผิดพลาดเด็ดขาดเพราะถ้าคุณผิดพลาดเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าคุณกำลังทิ้งความยุติธรรมและความจริงของคดีไปทั้งหมดทราบ
Oh yeah.
ไม่ต้องฮูย่าแล้วที่นี่ไม่ใช่ศูนย์ฝึก
ผมหวังว่าเราจะได้ร่วม ทีมกันไปนานๆนะ
But even looking at him, even I'm getting Huya.
คงไม่มีใครจะต้องถูกผมไล่ออกเร็วๆนี้
In his presence, only Huya will come out.
ไอ้เชี่ยวนะกูพูดเชี่ยพ่อวะมึงด่า
This is what happens when the teacher, same teacher repeats in the next grade
ได้ตั้งเยอะ เหี้ยมึงก็เหมือนกัน นะเหี้ยกูจำ ไม่ได้กูด่าทำไมมึงเนี่ย
because she knows everything.
กูดีใจจัง
ดีใจเหี้ยอะไรล่ะกูโดนแดกแน่สัตว์
That's what, why are you happy?
เดี๋ยวเอาข้อมูลทั้งหมดขึ้นจอเลย
ได้ครับ
เอาเข้ามา
ทุกคนหาที่นั่งเลย
ครับ
Hmm. I'm not gonna talk with you. Why do they give married couple vibes?
สารวัตรครับ ข้อมูลที่หาได้แล้วครับ
ให้ทีมไปนี่ผู้หมวดสิงห์เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมเราคอย support ข้อมูลด้านไอที
Lieutenant Singh?
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมผู้หมวดสิงห์ครับ ฝ่ายไอทีฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ส่วนด้าน นั้น
Is it S I N G H or S I N G?
ชื่อวิทย์ เป็นคนคอยให้ข้อมูลด้านนิติเวช
Because Singh is different.
นี่คือคดีแรกของพวกคุณคดีสังหารโหดคนร้ายฆ่าข่มขืน
The rapist murder?
ผมเคยได้ยินคดีนี้ตอนฝึกอยู่ที่ค่าย สองคนมีคดีฆ่าข่มขืน ศพถูกยิง ถูกแขวนคอ แล้วก็ถูกตัดอวัยวะเพศ เหมือนแบบนี้เลยครับ
ใช่ซึ่งตอนนี้เกิดคดีฆ่ารายที่สามล่ะ
คดีที่หนึ่ง
ผู้ตายชื่อโอ่ง อายุ สี่สิบห้า ปี สภาพศพถูกตี ถูกตัดลิ้น ใช้น้ำตาเทียน
Tongue?
และตัดอวัยวะเพศ เพิ่งพ้นโทษมาไม่ถึงสองอาทิตย์ จากคดีข่มขืนลูกเลี้ยง
ต่อไปคดีที่สอง
ผู้ตายชื่อชิน อายุ สามสิบ ปี สภาพศพเหมือนกับคดีแรก ถูกฟ้องร้องในคดีลวนลามหญิงสาวที่แต่งตัวเซ็กซี่ แต่ยังไม่ทันได้สอบสวนก็เสียชีวิตเสียก่อน คดีที่สามถูกพบเมื่อวาน ผู้ตายชื่อกร อายุ ห้าสิบห้า ปี ผู้ตายเพิ่งถูกยกฟ้องกับคดีกระทำชำเรา เพราะหลักฐานไม่เพียงพอ ลักษณะการตายเหมือนกับอีกสองคดี
การตายของทั้งสามคดีเนี่ย
So accused were killed
มีลักษณะการตายที่คล้ายกันนะครับ
because like
แบบนี้เรียกว่า คดีฆาตกรรมต่อเนื่องหรือเปล่าครับ
uh, police couldn't find a what we say evidence,
แต่ทำไม ยังไม่พบอวัยวะเพศ
so they got released.
ทางตำรวจส่งคดีนี้ให้เราเพื่อเร่งสืบสวนคดีและปิดคดีนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดกำหนดระยะเวลาภายในหนึ่งอาทิตย์
Ew, genitals? One week?
เพราะไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนกกับข่าวนี้
ผู้กองครับ ตำรวจใช้เวลาเป็นเดือนยังปิดคดีนี้ไม่ได้ นี่ให้เวลาพวกผมแค่อาทิตย์เดียว คนร้ายเป็นใครยังไม่รู้เลยนะครับ
คนร้ายเพิ่งเข้ามามอบตัวเมื่อเช้า และให้การรับสารภาพทุกอย่างว่าเป็นคนทำ
อ้าวแล้วจับคนร้ายได้แล้วจะส่งคดีให้พวกเราทำทำไมครับ
คนร้ายที่เข้ามามอบตัวมีทั้งหมดสามคน ทุกคนรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่า แต่พวกเขาไม่ได้จงใจฆ่า เป็นการถูกบังคับฆ่า
Okay. So the accused is killed by victims and they were forced to do that.